Buy chips for 99 baht.
สวัสดีค่ะ
Yeah? So why you eat chips over there? Eat more expensive food.
พ่อลูกเขาพูด
Yeah? Like fish, crab,
วางแผนกันวันที่24น้องฝนวันเกิด
prawns, yeah, squid.
ไปถามลูกจะไปไหน
What else there?
ตกลงจะพากันไปร้านซีฟู้ดร้านเก่านั่นแหละจ้ะ
Tentacle, yeah?
เพื่อนว่ายังมีของที่ยังไม่ได้ กิน
Or eggs, you know, the car eggs,
จะกลับไป มาแล้วค่ะเลิกกินข้าว ผัดกับเน็ตข้าวผัดซีฟู้ดมีไข่นกกระทา
if you go shopping. Yeah? Buy a lot, take a lot.
กุ้ง
Yeah, because they not fill you up because they're very small, yeah?
ฮอทดอก แล้วก็ ไหนเรา อันปลาหมึก
Yeah, squid, crab.
เน็ต ไม่ค่อยเห็นหรอกจ้ะ
You can keep for mom, but keep one for yourself if you like crab.
น่ะปลาหมึก
No? Why not? I'll show you.
ฝนตก
It's easy.
เพิ่งจะหยุดเน็ตนึกว่าเน็ตจะไม่ได้ทำคลิปข้างนอกแล้วฝนมันตก
Prawns and but we have the cat, so better go there.
วันนี้ อะไรอ่ะ ตั้งเขามาทั้งวันเลยจ้ะแต่ไม่ตกเพิ่งจะมาตกตอนเย็น ไข่นก กระทา
The same when you look at the sausages, they have sausages, yeah? You can have them at home. Why you eat them there? Eat things that you don't eat at home normally, yeah?
พ่อใหญ่แกว่าฉันจะคุยกับลูกในบ้านเพราะนั่นบ่นว่าแกมาพูด
Crab, seafood, all seafood is good, yeah?
เสียงดังเวลาแนททำคลิปแกเลยว่า
Fish,
ฉันให้เธอทำคลิปฉันจะอยู่จะคุยกับลูกในบ้าน
many.
เลยนั่งคุยกัน ในบ้าน
You have a look at all the seafood, yeah?
เห็นบ่
Squid,
สามีเน็ตนะ บอกได้ด้วยแต่ถ้าเน็ต
you have squid, but you have squid tentacle.
ว่าเธอทำอหย่างบ่ถูกนะ เน็ตบอก
You know the squid, the long leg that the squid have.
แกก็จะ ฟัง เด้
That's very nice too.
เพราะในบางครั้งที่แกขอร้องเน็ตเน็ตก็
If
ฟังแกเหมือนกัน
you cook them a little bit more, then they soft, yeah?
ถ้าไปเฮ็ดคออันนี้หก
ไปกินแบบผลไม้เอาซ่อมไป
อ้าวมั่งนี่นั่นนั่นน่าจะเป็นชอบ
ไปกินแบบผลไม้
แป๊บนึง
Fresh, yeah, fresh.
ไม่ทำมากินผลไม้บ่
พากันวิ่งรอบหมู่บ้านไม่จะ20 นาที ได้คนละ6 รอบ7 รอบบ่ไหว ผู้เป็นแม่เกือบนอกลงพื้น
You can have mandarin and apple. I don't think they good there for me. They're smaller, a small banana. You can try, but make sure there's no worm in there.
One what? One fruit. Ah, one banana. Drink. What drink? Are you drinking at school?
No, one of the fruit.
Ah, fruit juice.
เอามากัดอีกแล้วไม่หั่นเป็นชิ้นไม่ค่อยหั่นแล้วน้องฝนฟันไปหมด
Fruit you going to use?
Orange.
And
We going to do one orange.
What is it? What fruit is it?
Fruit many, fruit in there.
กุ้ง
ไม่แล้วป๊อปแปะป๊อปแปะใหม่แล้ว
But the good thing is that you put the banana, you got a mixer. Mix. When you do a drink, you mix. How you make the orange juice? How you squeeze the orange juice?
กินดี
Because if you do orange, if you do a fruit drink, yeah, with ice, you can put the banana in. And then you can blend it. Yeah? Yeah. Blend it. You can take small banana, put the orange juice, yeah, put your juice, your orange juice.
วันนี้เด็กน้อยไปปีนมะขามเอามาตำกินกัน
It doesn't matter. Apple, strawberry, banana, and you mix them, yeah, to a juice, yeah.
พ่อลูกก็คุยกันเมื่ออื่นจะทำเค้กอะไรดี
Some ice. Very nice. One banana.
เมื่อวานพี่ให้ตังค์ 300พี่บอกอยากได้อะไรไปซื้อเอา น้อง พาไปช็อปโลตัสพี่อันผู้พี่วิ่งเข้ากว่าบ่มีจักบาทอันผู้มีตังเดินตามหลัง เน็ตหัวว่าโอ้ย บัดที่นี่ไปซื้อของมาแล้ว มื้อนี้มาตีกันบัดที่น่ะแบ่งคนละครึ่งเด้อตุ้งหูมันมา จักของขวัญผู้ใดกันแน่บุ ก่อนจะออกจากร้านน้องฝนน้องฝนไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้ออันกุญแจตุ๊กตาให้พี่สักพวงสิบ้างว่า <laughs> ให้ตังค์เขา อยากห้อยเลย อันผู้เป็นน้องได้ซื้อให้ คือเวลากัดกันก็กัดกันคือแมวนี่พี่น้องเอ้ยแยกเขี้ยวใส่กันแง่
Slow down
แม่นบ่
You speak English
เมื่อเช้า
Not in Malay.
เน็ต กวาดใบไม้อยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงเถียงกันได้เข้าไปถามเสียงเรื่องอย่างถุงเท้า โอ้ยพี่น้อง
Can understand 100%.
<laughs> นั่นเลยว่าเขียนชื่อติดไว้ที่ต้นเท้าหันบัดทีนี้ ของผู้ใดมันจะได้บ่หลงกัน
ของได้ไปเขียนได้เพื่อหุ่นรักแป๋วของเรา
ใส่ได้ก็ใส่ตัว
มันใช้ได้แล้ว แต่มันแค่ยาว
นั่น มันก็สังเกตได้ไหมมันยาว แม่ซื้อแล้วพ่อใหญ่ก็ไปใช้ถุงเท้าตีกอล์ฟนะใช้ยี่ห้อเดียวของลูกมัน โอ้ย แกซื้อยี่ห้อเดียวกันแต่มันคนละเบอร์แต่ว่ามันก็ใส่ด้วยกันได้ทอดคู่ใหม่ๆ ยื่นเถียงกันอัน มันเป็นเอาตายคือแม่ขู่พ่อพ่อเนี่ย
แม่ต้องซื้อถุงเท้าที่มีรูปภาพน้องจังแยกออกได้
<laughs> ตีกันถุงเท้าอันผู้พี่บอกของพี่อันนี้ก็บอกของน้องอันนี้บอกของพี่อยู่หันน่ะ เน็ตเลย
ถุงเท้าที่มีรูปภาพน้อง ข้างหลังอ่ะ น้องจังไม่ได้ไปเอาของเขา
<laughs> จบจากถุงเท้ามาเอามาเป็นโบอีกเนี่ย <laughs> โอ้ยยังว่าคนเป็นแม่ในปวดหัวอีหลีเนี่ยมีลูกสาวสองคนไล่เนี่ยสิ แล้วเราบอกไปให้พี่ไปไปไปเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่หรอกพี่มีอันเก่าอันกับอันใหม่ของ อันเดียวนึง <laughs> เรียกมาให้ก็เอาไปซะมันแล้ว <laughs> ไม่อยากหัวตั้งอันนั้นพี่น้องเอ้ย มาเกิน2 นาทีเดี๋ยวก็มาหากันอีกพี่ชายน้องฝนอีกเลย ห้องหากันได้ไหมล่ะ พี่เล่นหาน้องไม่น้องก็พี่ล่ะ
Your
พ่อใหญ่ถามเสียงนั่นอีกถุงเท้าเลยเหรอ แต่มันคักเนาะ มันยี่ห้อเดียวกันสีก็สีขาวไหม
Sometimes doesn't understand what he's saying because he didn't
ใครรู้บทสลับกันกกน
in a race.
แม่นปะ
หืม
แม่นปะ กินดีๆ อีก2-3 วันก็13 ปีแล้วตัวเท่าเขียดนี่
Your
วันนี้วันไหนว่าจะตัดเล็บ
ลืม
เสียงฟ้า วันนี้ไม่มีเมนูอะไรหรอกจ้ะพี่น้องพามากินข้าวผัด
One day a week, you speak to your friend,
น่าจะไปวันเกิดน้องฝนวันอังคารวันจันทร์น้องฝนเกิดวันพุธแต่จะไปวันอังคารเพราะวันอังคารน้องฝนไม่ได้ไปเทควันโด ก็เลยจะพาไปรับน้องฝนจากโรงเรียนเสร็จก็ให้เขาเปลี่ยนชุดแล้วก็จะพากันไปเลย
มันจะให้พี่โยปะ
ดู
มันจะนั่งโต๊ะเก่าบ่
ไม่แน่ จักไม่แน่ก็จะทำวิดีโอวันที่พ่อทำแฮมเบอร์เกอร์กินกันเลย ที่บ้านไม่อยาก
ให้ของอยู่ใส่เลย
ของหยังล่ะ
ของวันเกิดนะวันนี้
ไม่ได้ซื้ออยู่ไหม
แล้วหาวันใด
ยังไม่ได้ซื้ออยู่ไหม ถ้าป้าไปแล้วป้าไปกินขนมแล้วก็พ่อตัวจะเอาให้อย่างของขวัญวันเกิดค่ะ
ฮะ
พี่ก็ให้แล้วแม่ตังค์
เอาอันนั้นไม่ได้ให้
นั่นแน่300แม่คนละ100พ่อ100พี่100แม่ 100หันแน่
ดา
พ่อก็ยังไม่ได้ซื้ออยู่ ถามหาของขวัญเราเบิ่งเลย ที่แม่ถามหาหันนะ
มันยังบ้านได้ซื้อตั้งหลายเดือนคุณ วันอาทิตย์นี้เนี่ย
อาทิตย์นี้ไงอาทิตย์หน้าพุ่น
อาทิตย์นี้วันนี้วันที่20แล้ว
ไปดูปฏิทินไป
ไอ้ยังแค่20มื้ออื่น21ก็วันจันทร์2 วันอังคาร23วันเหนียว
นั่น นั่นนี่ อาทิตย์หน้าบอ
เหลืออีก4วัน
อีก4 วันก็ต้องทาแล้ว เบิ่งดู เสื้ออันที่มาเอาของวันเกิดเจ้าของอีเหรออีตั้ง3 4 วัน พ่อใหญ่ยังบ่ไปได้ซื้อของขวัญ <laughs> ไปถามพ่อพ่อยังบ่ทันซื้อ ไปไป เข้าบ้านแล้วพี่น้อง
เพิ่นก็ยังกินอยู่นี่ได้
ฝนมาแล้ว มานั่งอยู่นี่เด้อ สวัสดีค่ะ เบิงเบิงคนอ้อแออยากได้ของขวัญวันเกิด <laughs> สวัสดียังโอแอ
ทำแล้ว
ทำสวยๆ
You say,
อืม
say I have a glass.
ว่าน่ะ73แล้วเบิงโลดมันเด็ก9 ขวบเนี่ย
I have a glass on the table.
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
You have to say, I have a glass on the table.
<laughs> โอ้ยน้องฝนไหม